สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถตีเทิร์นหน้าร้านมาหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น nissan big m หัวเดียวปีเก้าสิบสองนะครับ เครื่องฝาแดงนะครับผม ผมก็ให้ดูสีสันรอบๆคันกันก่อนเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ คอกแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับผม แหนบแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยนะครับผม ผมก็ให้ดูภายในกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ภายในก็จะตามสภาพนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับ เป็นกระทะผ่านะครับ คัสซีแห้งๆนะครับผม นี่เลยครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับผม ลอนกระบะสวยๆนะครับ ไม่มีผุนะครับ นี่เลยนะครับ เจ้าของเขาใช้งานอยู่นะครับผม นี่เลยครับ เขาลากข้าวสามตันนะครับผม แหนบแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ คัสซีแห้งๆนะครับผม ยางใหม่นะครับ สีจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับผม นี่เลยครับ นี่เลยครับ ภาษีปีหกเก้านะครับ นี่เลยครับผม ต่อไปแล้วก็มาฟังเสียงเครื่องและดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม นี่เลยครับ เบาะตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ นี่เลยครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ รถมีแอร์นะครับผม เข็มไมล์ใช้ได้ปกตินะครับ นี่เลยนะครับผม เรือนไมล์ใช้ได้ปกตินะครับ นี่เลยครับ แปรใช้ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับผม เครื่องไม่มีไอนะครับผม นี่เลยครับ ไม่มีไอนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่มีไอนะครับ น้ำไหลวนปกตินะครับผม อ่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักมาโทรมาครับ ลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกมา เรามีบริการขับส่งให้นะครับผม ลูกค้าซื้อจริงมัดจำจริง ได้รับรถแน่นอนครับ สวัสดีครับ